ผม
เออ
ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเด้อมื้อนี้เฮาเมนู
พอละไข่อยู่
เมนูย่างไก่ครับ มื้อนี้ อยู่ข้างคอกไก่นะพี่น้องเด้อ
กริ๊ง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 
ครับผม
บักนี่ไง
นี่ครับ ย่างไก่ครับมื้อนี้ ย่างไก่หอมๆเนาะพี่น้องเนาะเลิกงานครับเพิ่งเลิกงานกัน
หัวตื่นหัวตื่นในบางหัวเลย
ครับผม ครับ ชมไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับนี่ครับ
โอ้ย
คือยังสิ
โอ้ ย่างไก่ครับเปิด
เลิกเฮ็ดงานคือยังสิ
ทางคอไก่ครับ ปลูกผักสวนครัวครับผม สวนกล้วย มีคอไก่ครับ
มีอีก
นี่ครับ
ตัวบ่
นี่ก็สวนผักปลูกกินเองครับ ทำสวน นี่ครับใส่ชีวิตอยู่อิสราเอลครับใส่แรงงานอิสราเอล
โอ้ยใส่เกียร์กับน้ำปลาพวกเลยพี่ เกียร์น้ำปลาพ่อ
มาที เอ็น ซี ครับ
เนี่ยแค่นั้นล่ะ
ให้มันแดง
ว่าเอามี
นี่แหละครับปลูกผักปลูกมีไว้กินครับผม
มีน้ำจิ้มเลย
นี่แหละครับ
บัวมีน้ำจิ้มเลยเป็นลำไรอย่างกระโดดเดียวเลย
ผักงามจังไป
นี่ครับ
มันเริ่มออกดอกแล้ว
ถั่วบักถั่วครับถั่ว กำลังเป็นหน่วยครับผม นี่แหละครับ อันนี้ ถั่วอิสราเอลอันนี้ถั่วไทยครับ นะครับบักเขียบ้านเฮา บักพริก พริกกำลังออกดอกครับ กำลังเป็นดอกเป็นอะไร บักอีตู นี่ครบเมื่อครับผักสวนครัวอยู่นี่ ครับผม ไว้อยากได้ก็มาเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ผักบุ้งก็บ่อยากงามอะไรดอก ว่าบักแข้งครับ เกีย นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งติดตามได้นะครับเด้อตามช่อง channel สุพินครับ ช่องสุพินพลลาภนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังมาไกล
โอ้ยบักสันดานนี้จะกวนตีนนั่นเหลี่ยมเลย
นี่แหละครับย่างไก่
อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยง
ย่างไก่ใส่ใบตองครับ
มันจะสุกแล้ว
ถูกแล้วลูกพี่ถูกแล้ว
แก้ว อืม
โอ้ยบักฮานี่แม่ยะ มันหนีนี่
โทษ โทษกำลังขึ้นแด้ครับ
ถึงทุกอย่างบ่จากกันเลย แค่เพียงหนึ่งครั้
นี่แหละครับพี่น้อง
แค่เจ้าให้
ซ้ำใจบ่พอ
คือเบื่ออยากไปเฉย
เสียงเสียงหน่อยครับ
เอ่ยคำลาจาก ผิดหวังอย่างแหง มันนอนตะแคงบ่ได้ เลยต้องนอนหงาย เอามือขึ้นกายหน้า